โอ้โหแอบทำไม แอบทำไมให้อายบ้าน
อืม
เดี๋ยวอยู่ไกลอยู่ไกลทำไมลง เอ้า อยู่นี่เหรอ เฮ้ยเก็บลูกบาศก์หน่อยดีกว่า
พี่โดนยิง
ข้างบนหรือเปล่า ข้างหลังก็มี
แตก
เอ้า แล้วพี่เกดอยู่ไหน อยู่ข้างบน
มอง
ใช่สองตัวนี้เนี่ยเลย เอ้า เอ้า ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ตอนชนเลย โอ้โหตอนแรกนึกว่าพี่นุ่น
สกายมา
พี่นุ่น
I have Son of the Sky.
ทำไมพี่เกดเจอบุตรบ่อยจังวะ แสดงว่าจะมีกำลังจะมีแน่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีเบิร์ดไงทำไมพี่เกดคิดอะไร ไปช่วยพี่เบิร์ด
I have SMG mag.
ถ้าตรงนั้นมี คนมีบอท
เฮ้ย ประภาคารมีเดททอยลงมา
เดททอยเหรอ
ใช่อยู่ข้างบนเลย ตรงเปิดกบข้างบน
Enemies up ahead.
โอ้ยแยกเล่นกันขนาดนี้ไม่ได้นะ
มันล่อนไปนู่นละ ล่อนข้ามฝั่งไปละ
ฝั่งพานแดงได้กันมีเต็มเลย
ข้ามตรงข้ามตรงข้าม
ไม่พบ โอ้โห โอ้ยพี่เกด ไปตรงนี้ มันมีหลายฝั่ง
โอ้โห ข้างๆเลยอือหือ หือ
ไม่โทรศัพท์มันบั๊กบ่อย
เนี่ย
ไม่ได้เลย นึกว่าได้ เรื่อง ยิงก่อน ถ้าพี่ขับไประเบิดแน่ ช็อตเมื่อกี้ ชัวร์เลย เดี๋ยวผมช่วยยิงโล่ให้ก็ได้
อุกกาบาตตก
โอ้ ทำไมจอใช้ไม่ติดวะจะกด2ทีเหรอ เบิร์ดบนนี่ ใกล้ๆก็มี
เอาใกล้ๆให้หน่อยดิ
ไปชุบ
ไอ้รถอา
กระสุน โอ้ไปอยู่ตรงนั้น ผมพี่เก็บเป็นทนายนี่หว่า อุ้ยอะไรวะเนี่ย จากไหนวะ โอ้โห ยิงจากไหนวะอ๋อบน มันไม่มีเสียงเอาเว้ยพี่นุ่นล้มพี่นุ่นล้ม พี่เกดช่วยพี่นุ่นหน่อย โอ้โหข้างบนมันมีลงศพเปล่าอยู่ คนจีน
ใช่พี่ต้องไปสัมภาษณ์คนจีนอ่ะ
อ๋อติดโควิด
อยู่ข้างบนนะ
ใช่
ข้างบนไหนวะ แล้วอาจารย์เขาเด้งไหมที่ว่าต้องรีบทำ
ไม่ มันสามารถศึกษาภาษาอังกฤษได้8 ปี เอาตังค์มาดิ
ไม่มี
ส่วนเหมือนกันแหละ เอ้าพ่อลงอยู่หน้าฉัน โอ้โห
พ่อลงหน้าฉัน
ตายล้มมันล้ม มันตายมันตาย เหลือเพื่อนมันเหลือเพื่อนมัน
ฉันยิงไว้เยอะมากอะ
พ่อตาย
เหลือเพื่อนมันตัวหนึ่ง
แต่ปืนฉันเป็นปืนปอกแป๊ก
มันมาตัวสองตัว
ใช่ใช่มีอีกตัวมีอีกตัวตรงนั้นเลยชุดดำ
ใช่มันมาสองตัวตรงที่ฉันลงอ่ะ
ตรงพี่เกียรติอ่ะ
ๆอยู่ข้างหลังบ้าน
Enemies up ahead.
ระวังระวัง
พี่นุ่นใหญ่ ไม่ใช่ข้างบนก็มีข้างบนก็มี
สวย
มีอีกมีอีกไม่ใช่เท่านี้ไม่ใช่เท่านี้
บนไหนอีกอะ
ไม่แค่นี้บนที่พี่เบิร์ดลงบ่อยอ่ะ
โอเคโอเคแป๊บนึง
โอ้โห ข้างหลังก็มีหลังนี้ไม่รู้ใครแต่ว่า อ่า ไม่รู้มึงต้องเก็บใจเพื่อนไม่ทันเลย กูไม่ชนะมึงไม่เป็นไรหรอก อยู่ตรงไหนวะแต่ว่าไม่โผล่อะไรมาเลย
พี่ขึ้นที่สูงให้แป๊บนึง
ระวัง
ข้างบนล้ม ไอ้มันชุบ DJC
ไอ้พวกนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
มันเก็บได้ไงเนี่ย อ๋อ
เหี้ย
แม่เอ้ย เหลืออีกตัววับ หลัง
Enemies up ahead.
เต็นท์ เออใช่พี่ยิงไอการโตแล้วไอตัวดำมันเก็บได้นี่หว่าลืม อะไรอย่างน้อยก็เหลือตัวเดียว มาเคลียร์ต้นไม้นะ
Enemies up ahead!
ยิงอะไรวะ ใครเปิดช่วยยิงบ๊อบบอ
ผมมันเปิดไม่ได้หรอก อยู่ไหนวะพี่เวิร์น โอ้โห
โดนตรงนี้ตัวสุดท้ายข้างล่าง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 บ๊อบข้างล่าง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 บ๊อบข้างล่างข้างล่าง
Enemies up ahead. Enemies up ahead.
มันพี่ตีข้างล่างแต่ว่า
ไม่ใช่ข้างล่าง อ๋อบอท ฮะ ที่นั่นก็เจอ โอ้โห
เนี่ยตรงนี้มาเดี๋ยวไปรับพี่นุ่น
แต่มันไม่มียา
พี่เกียรติ
ก็
ใหญ่
เอาอีกแล้ว
ขอดีขอดีขอ
น้อย
ผมมีเป็นร้อยกล่องนั่นนะ
คือของมันเต็มอะไรนักหนาวะ
ไป
เต็มทุกอย่างแล้วยังจะเต็มอีก
มี เอ้าอยู่ไหนนะ โอ้ย เล่นอยู่กับตรงนั้น ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่นจัดๆเลย
เจ็บแล้วตัวนี้เจ็บแล้วตัวนี้เจ็บแล้วเออหน้าบ๊อบมาสวย
ผมยิงเรดด้วยว่ะ
พี่กลับขึ้นมาข้างบนแป๊บนึงเดี๋ยวดูให้
กล่องรีบหายไวๆดีกว่า มีอีกไหมอะตัวอื่น
มี
ไม่นอกจากไอ้ตัวข้างบนนั้นอะ
มานี่แล้วมานี่แล้ว
Enemies up ahead.
โดนนัดหนึ่งโดนนัดหนึ่งโดนโซสแน็คนัดหนึ่ง
เออ
โดยหลังเสา
มีอีกตัวมีอีกตัว โอ้โห
โดน
พี่นุ่น
เฮ้ยบนบูมใหญ่บูมใหญ่วอใหญ่วอใหญ่
อยู่ ใหญ่
ตายหนึ่ง
ปืนใครเนี่ยปืน
เอ้าเฮ้ย เอาจริงดิ
เกม ผมมารับแล้วครับ โอ้ยรถคน
I have
ไอ้เหี้ยรถมาหาพี่เต็มเลยบ๊อบช่วยด้วยเฮลมี่
พี่นุ่นไปแล้วเดี๋ยว
พี่นุ่นสามตัวพี่นุ่นสามตัวระวัง ผมมีแค่นายติงเกลไม่ใช่ผมมีแค่
สามตัว
เหลืออีกสองตัว
โอ้โหมันยังจะยิง ยื้อไว้ยื้อไว้ ใครทำอะไร
เหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง
โอ้โหเห็นกูได้ไงวะ พอเห็นแล้วกูบินมา กูไม่ได้เดินมา เดินไปกูบินมา โอ้โห เยอะจัด
ไอ้บ๊อบปืนระเบิดยิงโล่มันดิ
อ่ะยิงมาถืออ่ะ อุ้ย อุ้ยอะไรวะเนี่ย ยิงยังไงอ่ะ ผมแอบไว้ โอ้เกลียดไปโบ้เลย
โอ้โห อืม
เดี๋ยวพี่ชุบพี่เกตเอง
โอเค แต่ปั๊บเป็นติงเกล
มันเข้ามาในบ้าน
ด้วยนะ
บ้านข้างหน้าเนี่ย
ครับผม
บ้านหลังเนี้ย
ตรงนี้พี่บ้านหลังนี้ นี่นะ ตัวนี้ เดี๋ยวใครชุบได้ไหม บ้านนี้มีบุตรอะพี่เบิร์ด
สวยสวย บ้านไหนบ้านนั้นเหรอโอเค
โอ้ ใช่บ้านนี้ผมล้มอ่ะ ผมจะ อ้าว โอ้ อ๋อกระสุนหมดอีกแล้ว หมายังไม่ได้เลย
เมื่อกี้แม่งแช่แข็งไอ้สัตว์ก็งงว่าใคร
เห็นรอยปืนใช่ไหม
ชายหาดอะมี มา วัดมา ฝั่งตรงข้ามเนาะ โหยิงไม่ถึง
โอ้
ไป
มา ไม่ได้ เบอร์ก็แค่ตาลาลงนะกูตาเปิด
อุ้ยอุ้ย
พี่เจ็บพี่เจ็บ
โอ้จะฝั่งนู้น
เอาเพียง
มีไหม
โกดัง
Enemies up ahead!
เนี่ยมันสู้ยากเว้ย
ดูแล้วนะ สวยพี่นุ่น อุ้ย ที่ไหนวะเนี่ยที่มันวะที่นี่
ที่มันนั่นแหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนละตี้กัน
เดี๋ยวมีรถบาท
โกดังมีคนลงนะ
โอเค
พี่นุ่นคานเข้ามาได้ป่ะพี่เอาอยู่ตรงนั้นก็ ไอ้เหี้ยกูเรียกผิดอีกแล้ว
พี่เจด ฝั่งนี้ก็มีคน
โอเคเราอย่าออกจากตรงนี้อยู่แบบหามุมไว้ เฮ้ย กลางน้ำมี
โอ้ ไอ้เหี้ย
ผม
Enemies up ahead!
โอ้ย
พี่เกียรติเอาไนติงเกลไปฮิวไว้หน่อย
กลางน้ำก็มีโอ
พี่ดูกลางน้ำอยู่พี่ดูกลางน้ำอยู่ เนี่ยตี้มันชุดแต่งงานปะชุดขาวๆปะ
Enemies up ahead!
ใช่ใช่ ใช่นั่นแหละ
ออกไปแล้วออกไปแล้ว ดูข้างหน้าด้วยนะเดี๋ยวมีข้างหน้าเข้ามาหลอยอะ
พี่นุ่นดูอยู่
ที่มันไม่ได้อยู่ตรงนี้เหรออยู่โกดังอ่ะ
โกดังก็มีคนลงนะแต่ไม่ได้ชุดขาวเห็นอยู่แวบๆ
Enemies up ahead!
อุ้ย
พี่เกียรติมีไนติงเกลนะ
เฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่โอ้โห ไอ้เหี้ยผมยิงล้มไปตัวหนึ่งอะ
อืม
มันชุบแล้วมันชุบแล้ว สองตัวสองตัวอยู่ตรงมันชุบอยู่มันชุบอยู่
เดี๋ยวพี่ยัดไปแล้วมันชุบเสร็จยัง
ชุบเสร็จแล้ว มันมี เกียร์ อย่าโผล่หัวไปอย่าโผล่หัวอย่าโผล่หัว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 อย่าโผล่ไป ตายยังอ่ะ โอเคสวยนะ
หลังเข้า
เบิร์ด ข้าง
หลังเข้าหลังเข้า
ตรงนั้นตายหมดยัง
Enemies up ahead.
ตรงนั้น
ตรงนี้ตรงนี้ตัวหนึ่งไม่ต้องมานะไม่ต้องมายิงมันมุมนั้นแหละ ไม่ต้องมาหาพี่
พี่เบิร์ดคานไปหาดิพี่เบิร์ดคานไปหาดิ เนี่ยมันโผล่หัวมานิดเดียวผมดูอยู่ใช่มึงใช่ไหมวะ
ยิงมุมบั๊กอยู่ในบ้านเอานะ
คานไปเลยคานไปเลย โอ้ย ข้างเสาได้ไหม
พี่มาแล้ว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 พี่มาหาแล้วพี่มาหาแล้วพี่วาร์ปมา
พี่เกดพี่เบิร์ดอยู่ข้างล่างอะ
พี่เกต
ล่างพี่อะ
ข้างหลังพี่ข้างหลัง
เกด ข้างหลังอะ เออทำได้เลย น่าจะทำนานแล้วมันโอ้โหผมโคตรแม่นเลยโผล่หัวมานิดเดียวเมื่อกี้
ไม่มีกระสุนลูกซองอ่ะ
ปึ้ง
ไม่มีเหมือนกัน
พี่นุ่นมีหรือเปล่า
มีแต่กระสุนปืนเล็ก
หมดละ
เดี๋ยวไปให้พี่โต้พี่โต้ อยู่ไหนอะ
อยู่ไหนแล้วมันอยู่ไหนแล้วตอนนี้
ไม่รู้ แต่มาเก็บใจไม่ทันอาจจะทันมั้งเก็บ เบิร์ดตายตายเลย เมื่อกี้นั่นน่ะบัง
ฮะ
ทางซ้ายเมื่อกี้ผมเห็น
หลังบังเกอร์เนี่ยเหรอ
เมื่อกี้ตอนนี้ไม่รู้มันวิ่งเห็นมันวิ่ง
อุ้ย ไม่ใช่ เรายิงบังเกอร์ขวาแล้วกัน
ไปแล้วนี่ ถอยได้ไหม มัน
ยังถอยไม่ได้ขึ้นไม่ได้แน่ต้องเอามันให้ได้อะ
นั่น
ถ้ายิงวิ่งไปตายฟรีอะเรายื้อกับมันตรงนี้ก่อนก็ได้ ไม่ต้องรีบ พี่เกดอย่าไปพี่เก
ยา
พี่เกดพี่เกดอยาพี่
เฮ้ย เสียสละคนเดียวเอง
คนมากกว่ามันจะดีกว่า
อือหือ
เสียสละพี่เกดกดติดขัดแล้วก็ไอ้นุ่นวาร์ปมาได้อ่ะ
พี่กดติดขัดวาร์ปมาพี่เหมือนผมอะผมทำ
แค่ติดขัดอ่ะ ไอ
ได้เหรอทำได้เหรอ
ใช่ใช่ใช่มันจะวาร์ปมา
ตรงนี้
บอทบอทบอท
สวย
อ่า
อ๋อ
คานมาคานมา
อ๋อ เออสีขี้โกงสัตว์
เออเราน่าจะทำนะจริงๆเมื่อกี้ เออของมันหมดแล้วจริง
ร้อยนั่น
โอ้ยพี่เบิร์ด ไม่โดนดิเมื่อกี้ ฮะ
Enemies up ahead!
ไม่มีใครช่วยพี่เกดอ่ะ เก็บใจทันเนาะ ต่อดิ ถอยได้ถอย
ต้องมันให้มันแบบมันหนีไปเลยอะเราถึงจะถอยได้ ถ้ามันไม่หนีไปอะเราจะขึ้นข้างบนยากลูกบาศก์ไม่มีใช้
ถามไปพอไหมพอไหมเหนื่อย
โหวันนี้โหได้นะโดนนะ
โอ้ไปยิงบอดด้วย พี่เบิร์ดไปแล้ว ไม่ว่าพี่เกียรติโทรเรียกพี่โตมาช่วย
มันติดตาข่ายยิงอยู่นู่นอยู่นู่นละไปนู่นละ
Enemies up ahead. Enemies up ahead!
ไม่มีรถ บินไปนู่นแล้วมันบินไปสี่แยกแล้ว น่าได้รถ เราเอารถสะพานแดงเล็ก เดี๋ยวไปชุบนู่นเลยในวง ตรงนี้ก็มีคนบวกกันนะวะ
มันเก็บใจใครทันไหมเมื่อกี้ไม่น่าทันนะ เบิร์ดรถมันใช่ปะ ใช่ใช่
พี่ไม่มีลูกบาศก์แป๊บนึงพี่ไม่มีลูกบาศก์ตั้งโล่นะ เล่นหลังหิน เอาหินก้อนใหญ่ก่อน
พี่เบิร์ดการ์ตูนจะหมดแล้ว
อือฮึ
Enemies up ahead!
อยู่นั่นใช่ปะ
แม่งจะเอาให้ได้บอกเลย
เฮ้ยเฮ้ย มันไม่เห็นพี่หรอก
เห็น
ก้อนนี้บังได้แน่นอน เคลียร์ ต้นกล้วยเว้น
ยิงไม่ได้
เออ
ไม่ได้
เออ
นั่นไงเห็นใช่ไหม โอ้โห
เออเอาดีเอาดีเอาดีเอาไหมล่ะ วัดกันที่ยาได้นะ
Enemies up ahead!
มานู่นแล้วใช่ไหมพี่ได้ขยับไปหา เฮ้ยเฮียสโคปไม่เอา
ข้างบนเหรอหรือว่าไง
เสียวแม่งอ้อมขวามายิงชิบหาย มันอยู่ไหนตอนนี้นุ่นติ๊กได้ไหมเฮ้ยมันตายตายตายวงตายวง
เขาอยู่ AW AW ไม่ต้องวิ่งมา
โอ้ไม่มีเลือดอะไรเนี่ยฟาร์มยังไงเนี่ยครับ
ขอปืนหน่อยวะกระบอก
ได้บุตรด้วยนะ
VIP มากับโปปะเนี่ย ไม่ไว้ใจมึงแล้วนะเนี่ย
ล้มล้มล้มตัวนั้นพี่ล้มล้ม
ทำดีทำดีรอบนี้ โอ้โห อะไรเว้ย จอตั้งหลายตัว รถ สองตัวเลย มีรถมา
อ่ะข้างหน้าข้างหน้าตรงมาเลย เนินอ่ะเนี่ยเห็นไหมข้างบนอ่ะ
เออจะตีสี่แล้ว
ตรงมาเลย ขวาหน่อยนึง ขวานิดนึงเนี่ยขวามือเราเนี่ย
โอ๊ยหายแล้ว น่าจะเอาไปไหนดีวะ เธอมาช้าไป อะไรมีก็
เฮ้ย
<laughs> พี่เกมไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นก่อนละเฮีย
ต้องเธอได้
เอ้ยดาวเดียวโถ เอ้ยดาวเดียว
ขึ้น